ก็สวัสดีครับนี่ผมก็จะมาสอน หาเหรียญบิตคอยน์นะครับ ก็ BTC นะ สามารถทำแป๊บเดียวถอนได้เลยนะครับทำตามผมนี่สามารถถอนได้เลยนะ ถอนเข้าจริง 100% นะครับ ก็ก่อนอื่นก็ให้ทุกคนกดที่ ลิงก์ด้านล่างคลิปนะครับ กดเข้าไปคำว่ารับทันทีนะครับ พอกดเข้ามาเว็บไซต์แล้ว ก็ให้ทุกคนทำการสมัครนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนนะ ช่องแรกให้ใส่ รหัสบนนะครับ ตั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ตัวเลขนะครับ แล้วก็อีเมลนะ อีเมลที่ใช้ได้จริงนะครับ เพราะ มันจะส่งอีเมลยืนยันมาให้เรานะครับ ต่อมาก็ที่อยู่ BTC นะครับ ใช้ได้แค่กระเป๋า Faucet Pay เท่านั้นนะครับ ก็ ให้เราไปคัดลอกที่กระเป๋า Faucet Pay ของเรามานะครับ กระเป๋า อื่นๆใช้งานไม่ได้นะครับ กระเป๋า Faucet Pay ก็เป็น กระเป๋า แป๊บนึงนะครับ ผมหาไม่เจอ กระเป๋าหาย แป๊บนึงนะครับ เป็นกระเป๋าอันนี้นะครับ นี่มาที่คำว่า ฝากเงินนะครับ แล้วก็มาคัดลอกกระเป๋า BTC ของเรามา ใส่ในช่อง นี้นะครับ แค่นี้ก็ได้แล้วนะครับ ก็ใช้รหัสผ่านนะครับ 2 รอบ ก็กดฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะครับ ก็สร้างบัญชีได้เลย พอทุกคนสร้างเสร็จนะครับ ก็ให้มาที่อีเมลของเรานะครับ มันจะส่งมา ที่อีเมลของเรานะครับ แล้วก็กด คลิก here นะครับ สีฟ้านี่นะครับพอกดเข้าไปปุ๊บ แล้วก็ทำการล็อกอินได้ทันทีเลยนะครับ หรือใคร ที่ไม่ส่งไปนะครับ เราสามารถส่ง ยืนยันได้อีกหนึ่งรอบนี่ครับ ส่งอีเมลยืนยันอีกครั้งได้นะ ผมก็ได้ทำการสมัครไว้แล้วนะครับ ก็ทำการล็อกอินเข้าไปเลยนะครับ กดเข้าสู่ระบบนะ ลืมแก้แคปชั่น ผมก็ได้เข้ามาแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็มีอยู่ 5 ชาโตชินะครับ การถอน เงินก็เดี๋ยวผมจะมาสอน หาเงินก่อนนะครับ หารางวัลนะครับ มาคำว่ารางวัลนี่นะครับกดเข้าไป นี่มา3ขีดด้านบนแล้วก็มาคำว่ารางวัลนะครับ reward นี่นะครับ มา3ขีดมุมขวาแล้วก็กด reward เข้าไปนะ แล้วเราก็ สามารถเคลมได้นะครับ ทุก 15 นาทีนะครับ มาที่ get reward นี่นะครับแล้วก็กดฉันไม่ใช่โปรแกรมนะครับ แล้วก็กดเคลม now ไปนะครับ แค่นี้นะครับ เราก็ได้มาแล้วนะ ได้มา3ซาโตชินะเราสามารถเคลมได้เรื่อยๆเลย แล้วก็รอครบ 15 นาที แล้วก็เข้ามาทำใหม่ได้นะครับ ต่อมา มาที่อีกหนึ่งเมนูนะครับ มาที่คำว่าดูโฆษณานะครับ ให้เราไปดูโฆษณา PTC นะครับ คำว่าหรือใช้เป็นภาษาอังกฤษก็มาที่รูป จอคอมพิวเตอร์นี่จอโทรทัศน์นะครับ ก็มาที่คำว่าดูโฆษณานะครับ เราสามารถดูโฆษณาเว็บไซต์ได้นะครับ ดู 10 วิเราก็ได้มา2ซาโตชินะครับ ก็ สามารถดูได้เลยนะครับ วันนี้มี 1 2 3 นะ กดเข้าไปคำว่าดูนะ แค่นี้นะครับ แล้วก็รอ แป๊บหนึ่งนะครับ รอมันโหลด พอโหลดเต็มครบ 10 วิแล้วก็กด แก้แคปชั่นแล้วก็กดรับไปได้ทันทีแค่นี้ก็ได้รับ ไปแล้วนะครับ ได้มาแล้วนะครับ ง่ายมากนะ แค่นี้ก็สามารถ เก็บเหรียญได้แล้วนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวมากดมาที่ด้านบนคำว่าคริปโตวินนี่ก่อนนะครับ ก็มาหน้าแรก ใครอยากแนะนำเพื่อนหรือ มีเพื่อนที่อยากสมัครก็สามารถกดรับลิงก์นี้แล้วก็ไปให้เพื่อนสมัครได้นะครับ แล้วก็จะได้ส่วนแบ่งนะครับ มันมีการลงทุนด้วยนะครับ แต่ผมไม่แนะนำนะ มาที่ เมนูสุดท้ายนะครับ การถอนเงินนะกดเข้าไปคำว่าถอนเงิน เราต้องมี 200 ซาโตชินะครับ ถึงจะสามารถถอนได้นะครับ แค่นี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ200 ก็ ทุกคนมีครบ 200 ก็สามารถมาถอนได้นะครับ ก็ฝากทุกคนกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะหาเว็บดีๆแบบนี้มาแนะนำอีกนะครับ